เจ้าหญิงลิเลียผู้สืบทอดมนตรา กาลครั้งหนึ่ง ณ อาณาจักรที่ปกคลุมไปด้วยหิมะตลอดปี มีแม่มดตนหนึ่ง นามว่ามาริซานางไม่ได้มีใบหน้าดุร้ายน่ากลัวอย่างที่ใครเล่าขาน มาริซาแต่งงานกับกษัตริย์กลายเป็นแม่เลี้ยงของเจ้าหญิงลิเลีย แม้จะไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน แต่ทั้งสองก็รักและผูกพันราวกับแม่ลูกแท้ๆ วันหนึ่ง มีศัตรูจากแดนไกล บุกโจมตีอาณาจักร กองทัพของมาริซาถูกซุ่มโจมตี นางร่ายคาถาเวทมนต์เพื่อปกป้องอาณาจักรและผู้คนของนางอย่างสุดกำลัง แต่ด้วยจำนวนที่ต่างกันมากนัก นางจึงได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อมาริซาถูกนำตัวมายังปราสาท ลิเลียรีบเข้าไปหาแม่เลี้ยงของนางที่นอนหายใจโรยรินอยู่บนเตียง มาริซาส่งพลังสุดท้ายในกายของนางไปยังมิเลีย พร้อมกับมอบคัมภีร์คาถาให้แก่เจ้าหญิงลิเลียเมื่อศัตรูกลับมาอีกครั้ง ลิเลียไม่ได้ใช้เวทมนต์อันน่าสะพรึงกลัวเพื่อทำลายล้าง แต่ใช้เวทมนต์ของนางเพื่อปกป้องและฟื้นฟู นางใช้เวทมนต์เพื่อทำให้ผืนป่าที่แห้งแล้งกลับมาเขียวชอุ่ม และสร้างกำแพงพลังงานที่ช่วยหยุดยั้งกองทัพศัตรู เจ้าหญิงลิเลียปกป้องอาณาจักรได้อย่างสำเร็จ และผู้คนต่างแซ่ซ้องสรรเสริญนางในฐานะเจ้าหญิงผู้สืบทอดมนตรา